สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ข้าวหอมสยาม ข้าวหอมสยาม น้มรวงแล้วครับ นี่ครับ อ่ามาดูฝั่งนี้ อ๋อรวง สวย คล้ายๆข้าวมะลินะครับ คล้ายๆ รู้สึกว่าจะเม็ดเล็กกว่า ต้นเตี้ย เนี่ย เข้า เข้าต่ำ ต้นเตี้ย ก็ จุดนี้รู้สึกสูง ต้นสูงนิดนึง ประมาณสักแปดสิบเซน ข้างในนกก็ มาสัก เจ็ดสิบห้าเซน ครับ ออกรวงแล้วครับ อ่ารวงสวยๆ สวยครับ ข้าวหอมสยาม นี่เลย น่าจะอีกสัก สิบวันเนาะ อีกสิบวันน่าจะดีเกี่ยวแล้ว ครับ อันนี้ก็ รีวิว ข้าวหอมสยามแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ